เอาละครับ วันนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เออวันนี้มี ของมาแนะนำนะครับ เป็น CRC นะครับ เป็น ฉีด belt นะครับ พวกสายพงสายพานนะครับ เนี่ยเขาจะบอก เขาจะบอกว่าฉีดสายพาน นะครับ ตัวไหนบ้างนะครับ ก็บอกว่าเป็น น้ำยาเคลือบบำรุงสายพานส่งกำลังนะครับ คุณสมบัติเคลือบบำรุงลดเสียงนะครับ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานนะครับ นี่ เขาก็จะบอกว่า ขนาดเครื่องยนต์ทำงานฉีดพ่นไปที่สายพานได้เลยนะครับ หรือไม่ทำงานก็ฉีดได้ครับ ถ้าเราถอดสายพานออกมาฉีดก็ก็ได้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ตัวนี้จะทำหน้าที่แบบว่า ลดลดเสียงนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้สายพานไม่แห้งกรอบนะครับ แล้วก็ ทำให้มัน ลื่นขึ้นนะครับอืม ก็ผลิตภัณฑ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมซื้อมานะครับ ลองใช้ดูแล้วนะ ก็ถือว่าดีครับ ผมฉีดทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยครับ โอเคระดับหนึ่งเลยนะ อืม ก็บางคนคิดว่าสายพานไม่จำเป็นต้องฉีด ไม่ต้องจำเป็นต้องดูแลรักษานะครับ มันมันไม่ใช่นะครับ มันก็เหมือนกับโซ่นั่นแหละ เพียงแต่ว่า มันอยู่ใน ระบบปิดนะครับ อืมทำให้โอกาสที่เราจะดูแลรักษามัน อาจจะน้อยนะครับ อืม อาจจะน้อย เดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือก่อนนะ เพราะว่าสายพานเก่ามันเลอะนะ ผมจะ ให้ดู นี่นะครับ อันนี้เป็น สายพานเก่านะครับที่ผม เปลี่ยน ออกนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปก็จะรู้นะครับ ว่าผม เปลี่ยนสายพานนะครับ อืม ก็ใช้เกินอายุมาประมาณนึงนะครับ แต่ว่า โอ้ มันค่อนข้างยังดีอยู่ครับ จริงๆมันถึงระยะนานแล้วนะ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มากว่าจะได้เปลี่ยน เนี่ยนะครับ เวลาเราจะดูสายพานมันเสียหรือเปล่า แล้วก็งอขึ้นนะครับ ถ้ามันมีรอยแตกลายงงลายงาหรือว่า ถึงระยะนะครับ เนี่ยถึงระยะ แต่อันนี้มันยังไม่แตกเท่าไหร่นะ คือยังใช้ได้อีกนะเนี่ย ผมก็เลยเก็บไว้ แต่ว่าพอดีซื้อเส้นใหม่มาก็ก็เลยเปลี่ยนนะครับเนี่ยให้เรางอสายพานดูนะครับ บิดดูนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามีรอยแตกลายงาตามร่องนะครับ ก็ให้เรา เปลี่ยนซะนะครับ เพื่อที่ว่า ป้องกันที่มันจะไปแตก ไปขาดนะครับ กลางทงกลางทางเงี้ยนะครับ มันจะยุ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อรถอาจจะเสียหายได้นะครับ เนี่ย ก็อยากให้ทุกคนทราบนะครับว่า มันมันจำเป็นจะต้อง ฉีดเหมือนเหมือนโซ่นะครับ ไม่ต่างจากโซ่เลยนะครับ ควรจะฉีด นะครับ ระยะทางมันก็อาจจะได้อยู่อยู่ได้นานขึ้นนะครับ ก็ช่วยเรา save ตังค์ไปได้เยอะนะครับ หรือว่า ถึงระยะแล้วเรา อาจจะยังไม่มีงบนะครับ ไอ้เจ้าเนี่ยช่วยยืดไปแล้ว เราก็ทำให้เราประหยัดขึ้นนะครับเนี่ยอ่าแล้วก็ที่สำคัญพอเราฉีดไปปุ๊บ ไอ้น้ำยาตัวเนี้ยมันก็จะไปเคลือบนะครับทำให้มันยืดหยุ่นได้เนาะอืมแล้วก็ลดเสียงทำให้เงียบ เวลาเวลาฉีดไปปุ๊บมันก็จะไปเคลือบตามสายพานนะครับทำให้เวลาเราวิ่งเนี่ย ที่มันกระทบกับโลหะหรือว่าจานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะช่วยได้ ซับเสียงนะครับ วิธีใช้เราก็ไม่ยากครับ สมมุติเราใส่สายพานอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เอาไอ้เจ้าเนี่ยนะครับ ฉีดฉีดเข้าไปเลย ฉีดตามเนี่ยตามตามร่องหยักๆเนี่ยนะครับ ฉีด ฉีดไปเลย หรือว่าเราจะฉีดตอนที่เราสตาร์ทรถแล้วรถมันปั่นสายพานอยู่ก็ได้นะครับ ฉีดมันก็จะหมุน หมุนรอบนะครับอ่า เนี่ย แล้วก็ฉีดเข้าไปตามร่อง ข้างหลังนี้ไม่ต้องฉีดนะครับ ข้างบนนี้ไม่ต้องฉีด ฉีดแค่แค่ร่องหยักๆเนี่ยให้ครบนะครับ วง ก็เป็นเพียง เสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ รถยนต์ก็จะมีเหมือนกันนะครับ รถยนต์ รถยนต์ก็พวกสายพานพวก belt อยู่หน้ารถนะครับ ส่งกำลัง นะครับ ก็อยู่หน้ารถ แต่ automatic ซี วี ที ก็จะอยู่ชุดข้างนะครับ ใคร ไม่เคยแกะก็ลองแกะมาฉีดดูนะครับ รถใหม่ๆนะครับ ควรจะฉีด นะครับ เพื่อเพื่อมันจะได้ใช้งานได้นานขึ้นเนาะอืม คนถ้าถ้ารถใครเก่าเราก็ฉีดได้ครับ มันควรที่จะฉีดหล่อลื่นบ่อยๆนะครับ สัก สักหกพันก็ได้ครับ หกพันกิโลฉีดทีนึงก็ได้นะครับ หรือว่าจะจะ service ประจำปีเราก็ฉีดทีนึงก็ได้นะครับ เนี่ย ปีนึงเราอาจจะฉีดก็ได้นะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้เปิดออกมาบ่อยนะ ก็ทุกครั้งที่เปลี่ยนสายพานใหม่นะครับ ก็ฉีดไปด้วยเลยนะครับ ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางคนไม่ได้รื้อชุดข้างแบบเป็นประจำนะครับ คือถึงระยะเช็คถึงเขาถึงจะมาเปิดนะครับ ก็ฉีดถือถือโอกาสนั้นฉีดไปนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอจบ รีวิวเจ้า ไอ้น้ำยาฉีด belt นะครับ อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะ ผมแค่เห็นว่ามันดี ผมก็แนะนำใครอยากใช้ยี่ห้ออื่นก็ตามสบายเลยครับ อืม เพียงแต่ยี่ห้อนี้ผมหาซื้อสะดวกเท่านั้นเองนะครับ เออ ใครๆสงสัยนะครับ ว่าซื้อมาจากไหนครับ ในโฮมโปรก็มีนะครับ ไปซื้อได้เลยได้ของแท้ชัวร์ไม่ต้องกลัว กลัวของปลอมนะครับ ผมเห็นพวก อย่างเช่นน้ำยา น้ำยาล็อกไทอย่างเงี้ยนะครับ ผมเห็นเขาขายกันบางคนขายเนี่ย เนี่ย แบบเนี้ย ยี่สิบสามสิบห้าสิบบาทรวมส่งแล้วร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะครับ มันของปลอมนะครับ ของแท้เนี่ย ของแท้อ่ะผมให้ดูหน่อยของแท้ ของแท้นะครับ พลาสติกมันจะเป็นแบบคนละสีเลยนะ แล้วก็เขาจะมี คิว อาร์ code มีรหัสอะไรชัดเจนนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย อันนี้แค่ สิบมิลลิลิตร เอง เนี่ย เหลือไม่เยอะนะ มันมีแบบ มันมีแบบนิดเดียวเองอ่ะ อืม มันมีน้อยมากๆ อืม เอาเป็นว่ามันมีน้อย ผม ผมใช้ไปแค่ครั้งเดียวเองอ่ะ หยอด หยอดน็อตไปไม่กี่ครั้งนะครับ ก็ลองไปซื้อมาใช้กันนะครับ ระวังของปลอมนะครับ พวกน้ำยาพวกนี้มันมีของปลอมนะ อ่า จบละ ยาวละ บ๊ายบาย